บ่อนนี้รักตัวใหญ่คือตัวน้อยนะ
ผักตัวนี้
โอ้นี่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 
โดย โดย
ตอนนี้
โดย
เดี๋ยวเราก็ซื้อไปพุ่น
แล้วเพิ่นสิปรับตัวนี้ให้มันไปหันมันบ่ ตัวหางตีนนี่บ่
ก็เอาตัวนั่นเคลียร์ลงมาใส่บอนนี้ก่อน นี่เอาเคลียร์ลงใส่แบบว่าให้มันงามในตาแหละ บอนนั่นมันคาทอแล้วมันก็คือสิเอาบ่ได้แล้วก็
ปรับชื่อตัวนี้เลยเนาะ
โดยมีแต่ใส่ว่าให้มันงามแบบว่าเฮาสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี่
ให้มันทาบเลยเนาะ
โดยแบบว่าให้งามในตาผู้เบิ่งผู้ชมว่าซั่นซะ
นั่นแหละ
โดยอาจังซั่นล่ะเฮาก็สิได้ถามทางราคาเลยเนาะเขาคือสิเข้าใจกันเนาะเนาะ เรื่องราคาได้สายบัดนี้ สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพ่อกับส่องสาวบุญมาอีกแล้วพี่น้องเอาพ่อกันในตอนนี้เนาะสาวบุญมาแต่ ซื้อไม่แป้นกับเบาไล่สาวบุญมาฮอดแล้วพี่น้องไอ้เบาไล่กำลังเกมาอยู่ คือว่ามื้อนี้เนาะทางรถ ที่ว่าสิมาปรับดินเมื่อวานนี่คนเก่าน่ะเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นนัดเป็นมื้ออื่น มันบ่แล้วทางสาวบุญก็เลยหาเอารถคันใหม่เพิ่นหาก็กลับมาเมื่อคืนนี่ว่าซั่นเนาะเดี๋ยวเฮาไปถามน้ำกันว่าเจ้าใหม่นี่เพิ่นสิเอาราคาเท่าใดเพิ่นเป็นเจ้าของรถเองเลยพี่น้องเมื่อวานนี่เพิ่นเป็น แบบว่าในหน้าพี่น้อง สาม บ้านนี้เฮาก็สิไปถามทางเจ้าของรถเพิ่นเนาะมาฮอดมาถึงพี่น้อง มื้อนี้สั่งใดก็ <coughs> ต้องยังไงเนาะมื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นนี่ทางสร้างเพิ่นสิมา ขออนุญาตเด้อเนาะ สบายดีเด้อ โดยสบายดี โดยแม่ยังคิดข้าวกับหยัง
โอ้ต้มไก่
โอ้โดย
สาวน้ำพ้นหาสู่กินครับมันได้รถไทยพอร์ตใหม่
โอ้ แม่นว่าเพิ่นมาว่านี่
มีคนใจบุญมาช่วย
โดยอ่ะดีแล้วน้องน้ำฝนเอ้ยมาพี่รู้ล่ะ โดย โอ้อันเพิ่นนี่เป็นเจ้าของรถฟอร์ดบ่
แม่นแล้ว
โอ้ดีแล้วโดย เพิ่นมาก็ดีเนาะเพราะว่าเฮาต้องการอยากปรับดินพอดี เมื่อวานนี่เฮาก็หาแล้วแบบ เพิ่นบ่ได้มาบัดนี้ก็เลยหาคนใหม่ เห็นว่ารถเจ้าน่ะไปหาแล้วบ่อยู่ว่าซั่น
แล้วมาฮอดเมื่อคืนนี้ได้
โอ้
ตอนเที่ยง 12 โมง
มาฮอดเมื่อคืนนี่เอาอีหล่าเจ้าไปนั่งดูลูก อ่ะบัดนี้เนาะ คันเพิ่นมาแล้วเฮาก็สิถามเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาสิปรับมื้อนี้มื้ออื่นนี่สร้างเพิ่นสิมา เคิงไว้ ก็เลยอยากถามทางอันอ้ายเพิ่นนี่ เพิ่นสิมาปรับให้ได้บ่มื้อนี้นะ
ก็สิได้มาได้อยู่เนาะ
มาได้แล้วบ่มื้อนี้อ้าย
เออแล้วอยู่คัน บ่แล้วก็จะเป็นมันแล้วรถสองคันคันหนึงบ่แล้วก็เอาสองคันมาซ้ำเลย
ใส่กันเลยตามหลังกันเลยพ่อ
เออเลยเอาคันหนึงมาก่อน
โดยเอาคันหนึ่งมาก่อนรถมีสองคันเนาะ
เออ
โอ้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 โดยป้าสะอ้ายไปเลาะเบิ่งก่อนบอนสิปรับดินปะ โดยเดี๋ยวให้ทางอ้ายเพิ่นเลาะไปน้ำกันพี่น้องเลยเนาะอ่ะให้ทางน้องน้ำฝนจับกล้องแล้วลูก
โดย
จับเป็นบ่
โดย
โอเคเนาะ แบบนี้นะอ้ายเนาะ ดินบอนมันโน้นนี้
ปรับตัวโน้นนี่
โดยนี่เลยบอนนี่ก็อยากให้เคลียร์ไปน้ำกัน โดยเคลียร์แหละเอาลงไปพุ่น
ปรับตัวโน้นนี่ให้มัน
แม่น
ให้มันทับกับตัวนั้น
โดยให้ไปว่างนี้นี่ นี่จะเอาตัวนี้ไปเลยแล้วก็
ตัวนั้นจะฮอดตัวขึ้นใหม่
แม่นยับมาใกล้ๆให้ลงมาบางทีเพราะว่าบ่มีไม้ โดยแล้วบัดนี้แดนของเพิ่นเนาะค่ะ แดนของเพิ่น แดนของเพิ่น นี่รักแดนของเพิ่นอันนี้ โดยเพราะว่าดินทางนี้แหละ
ซื้อไปตัวนั้นนะเนาะ
แม่นแม่นรักน้อยๆนี่เดี๋ยวเอาเชือกนิ่งไปเลยบัดเลย นิ่งไปตามนี่แล้วก็อ้ายนะปั๊บปั๊บปั๊บนี่ลงไปใส่หัน โดยแบบว่าเฮ็ดให้มันงามมันแหละเป็นหน้าบ้าน
เป็นเฮือน
เพราะว่าสิตั้งเฮือนนี่คือตั้งทั้งพุ่นเนาะ โดยที่ย่างมาพี่ นี่แล้วไปตามนี่เลยนี่ ว่านี่ดินเป็นดินของเจ้านี่อีก
เจ้านี่ต่างหาก
โดย ได้รักเพิ่นแม่เรานะฝนตัวนี้
โดย
คือย่างมาพี่
หลักที่ว่ามีเสือกพางได้ไหม
บอนนี้รักตัวใหญ่คือตัวน้อยนะ
หลักตัวนี้
โอ้ นี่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 
โดย โดย
บอนนี้
โดย
เดี๋ยวเราก็ซื้อไปพุ่น
เพิ่นสิปรับตัวนี้ให้มันไปหันมันบ่ ตัวหางตีนนี่บ่
ก็เอาตัวนั้นเคลียร์ลงมาใส่บอนนี้ก่อน นี่เอาเคลียร์ลงใส่แบบว่าให้มันงามในตาแหละ บอนนั้นมันคาท่อแล้วมันก็คือสิเอาบ่ได้แล้วก็
ปรับชื่อตัวนี้เลยเนาะ
โดยมีแต่ใส่ว่าให้มันงามแบบว่าเฮาสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง
ให้มันทาบเลยเนาะ
โดยแบบว่าให้งามในตาผู้เบิ่งผู้ชมว่าซั่นซะ
นั่นแหละ
โดยจังซั่นล่ะเฮาก็สิได้ถามทางราคาเลยเนาะ เขาคือสิเข้าใจกันเนาะเนาะ เรื่องราคาเด้สะอ้ายบัดนี้
บงมันอีตกอยู่บง
ที่ดาไว้
2 ล้าน 2 นี่แหละ
โอ้ 2 ล้าน
เพราะว่ามัน เฮาได้ปรับดิน เฮาได้ไล่ดินเด้ เฮาได้ลากดิน
โอ้ โดย โดย 2 ล้าน 2 ทางเฮากะสิบ่ต่อขึ้นบ่ต่อลง เฮากะสิตกลงเฮ็ดเลย เพราะว่ามันจ่อมาแล้ว
เออ แม่น
มีแต่ให้ทางอ้ายน่ะ กะแล้วเนาะมื้อนี้
เออ กะแล้ว
ซั่นก็มาลงมือเลยเด้ออ้ายเด้อ
เออ ก็สิหัวรถมารถ
โดย โดย จังใดก็ถือว่าตกลงกันแล้วพี่น้องคลิปนี้เนาะ ดีใจได้ยันบ่ได้รถมาปรับดิน เพราะว่าย้ายบล็อกย้ายเสาไปเบิดเลยอ้ายเอ้ย อ่ะ ให้ทางเพิ่นเมือเอารถเอาลาพี่น้อง ถือว่าราคาเพิ่นก็ 2 ล้าน 2 คันสิต่อเพิ่นลงเพิ่นก็สิ คือเก่า สิลดอยู่บ่ซะ
มันแบบว่ามันเฮาเว้าบ่อนเฮ็ดได้เลยนะ
โอ้ โดยโอ้นี่เบอร์โทรเพิ่นก็ได้เรียบร้อยพี่น้องเพิ่นแจกให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าไปแล้วเมื่อวานนี่ เพิ่นหากันมาคืนนี้เพิ่นว่าก็เลยไปเฮือนเพิ่น เพิ่นก็เลยตามมาเบิ่งน้ำกันเลย
แล้วก็อันผู้เราอันไปนำก็เบ้าขำมันเราก็คนกันเองได้แล้วก็เคยเฮ็ดเวียกให้เราได้แล้วก็
โอ้นั่นแล้วเราว่าไปเบิ่งเจ้าเมื่อวานนี่เพิ่นบ่อยู่ล่ะว่า
ก็เฮาเฮ็ดเฮาช่วยใดก็เฮ็ดช่วยใดให้เรา
โอ
ตามเฮาช่วยใดให้แล้ว
้โดยป้าซะไปอยู่ห้องโฮมให้ ทั้งอ้ายเพิ่นเมื่อเอารถมา เฮ็ดเลยข้างหลัง ขอบใจทั้งน้องน้ำฝน ตกลงแล้วพี่น้องในราคา2,200,000เนาะอ้ายเนาะ
โดย
ป้าซะจังสั้นกะเมื่อเอารถได้อ้ายเอ้ยมันสิค่ำ ถือว่าโอเคแล้ว
โอ้ยขอบใจน้ำเด้อน้อง
โดย
ฝนเด้อ โอ้แล้วมีนะคนใจบุญคือกัน <laughs> แม่น
ถือว่าโอเค เพิ่นกะต่างอยากซอยกันแน่แล้วว่ะ
แบบช่างเลยมาบัดเห็นข่อยย่างมาบัดเบาเชียงว่าไปเมื่อน้ำข่อยว่ามาถามว่าเรื่องรายการห้องน้ำนี่เพิ่นว่า
โดย พี่นี่แหละให้เพิ่นปรับอยู่ตัวหน้าเฮือนนี่แหละให้มัน ปรับลงใส่หมองนี่แหละ
มาขึ้นมาฮอดโทรเลยเด้
โดยโอ้พี่เพิ่นกำลังโทรเอารถมาพี่น้องเลยเนาะ ดีใจเลยเฮาก็ได้
โอ้ดีใจแล้วข่อยก็โอ้ยเป็นไง
<laughs> โดยดีใจคือกันแล้วเนาะ
มาเนาะ
ผู้ไม่ก็มาบาทนี่ฝนเอ้ยหาหมองเมียนนี่ล่ะ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังโทรเอารถมาพี่น้องเอ้ยโอ้ทางไม่ก็มาบาทนี่ มาพร้อมกันเลยบาทนี่ <laughs> เอาลงทางใดเลยบาทนี้ โอ้ นะทางอ้ายเพิ่นกำลังคุยโทรศัพท์ เอาไว้นี่ก็ได้ลูกเพราะว่าบอนดินบอนนี่เพิ่นสิปรับเด้ แม่นเป็นจะได้เมื่อยบ่ว่าไร ฮะเมื่อยบ่ เมื่อยอยู่
สวัสดี
<laughs> เมื่อยอยู่แล้วว่าไร ของต้อนผัวซื้อมาต้อน
แนวแข็งซั่นติซื้อมาต้อนกะ
<laughs> กินบ่ได้เด้อติ
กินบ่ได้เด้น่ะ
โอ้ได้รถเพิ่นมาได้บ่อะไรเอ้ย
มาแล้วบ่
กำลังโทรสิมานี่
อ๋อดีแล้ว
ดีแล้วจังว่านะ
เพราะว่ารอเพิ่นมื้ออื่นเนี่ยมันบ่ทัน
โอ้ยบ่ได้มื้ออื่น
มีแต่ให้ทางประตูนะเพิ่นโทรบอกอันรถคันมื้อเช้านี้นั่นนะ
เพิ่นตกลงกันเรียบร้อยแล้วจังได้หาคันใหม่แม่น
หัวหน้าแลนมาดู
โดยเพิ่นได้คุยกันเรียบร้อยแล้วผู้ ทางบ่ไล่ก็จักเราอุ้มหยัง
ตู้เทนเนอร์
<laughs> โอ้ได้ก้อนใหญ่ของเจ้าเบิ่ง50,000บ่น่ะ
50,000มิลลิแอม
ป้าเจ้าถืออะไรบ่ไล่นี่
400,000 ปลาย
400,000 ปลาย
โดย มันสั่งในเฟซเด้
แม่นบ่
แม่น คันฉากผู้เดียวนี่ได้อยู่ประมาณ 6-7 มื้อ
แม่นบ่
แม่น
สั่งให้ข่อยนี่กว่าเท่าได 400,000 เท่าไดหะ
ประมาณ 460,000
460,000 สั่งให้ข่อยเด้อ บ่าวไลเด้อ
รวมหยัง เดี๋ยวข่อยส่งเฟซให้เด้อ เดี๋ยวข่อยส่งเฟซให้สิดีกว่า
บ่
แม่น
เดี๋ยวจะส่ง เดี๋ยวข่อยสิลองสั่งเบิ่ง ข่อยอยากได้ เด้ของข่อยเท่าใดอันนี้
จักหมื่นนี่
จัก ข่อยบ่เห็นแต่ปีกายนี่ได้ ข่อยอยากมาสำรองไว้นะ เท่าใด
บ่เห็นนะ
บ่เห็นว่ามันลบเบิดแหละ
พัน
พันบ่
เอ้ย หมื่น
หมื่น
อันนี้ บ่ หมื่น
โอ้
18,000
โอ้ ของเจ้าน่ะ 50,000
โดย
โอ้ เอา เจ้าว่าข่อยซื้อเท่าใด
เท่าใด
1,000 ซื้อ 2 ปีเลย
อ๋อ แพงกว่าของข่อยอีกเนาะ
เอา ตอนนั้นมันคันว่า 1,000 เงินมันบ่ทันขึ้นตอนน่ะ
โอ้ โดย
อ่ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวข่อยให้เจ้าอันนั้นให้ข่อย แล้วข่อยสิสั่งมาไว้เผื่อกัน
เมื่อคืนนี่ก็ส่งให้ทางอาจารย์เพิ่นอยู่
มันบอกข่อยก็อยากได้ โอ้ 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 ว้าเถอะ เอาทางกลางก็ใส่น้ำเนี่ยก็ลูก มันจังบ่เอ็น คือบ่ใส่ทางกลางน้ำ ไม้คดเลยเฮ็ดยากได้ เออ มาใส่ทางกลางนี่ เออ จังซั่นล่ะ โอเค ทางบ่าวไลแล้วก็ขอบมุกขอบใจเด้อบ่าวไลเด้อ โดย โดย บ่าวไลคันบ่ได้เล่าหนึ่งจักสิหารถไผแล้วพี่น้องเอ้ย ไหวอยู่บ่อีหละ <laughs> ไหวอยู่ โอ้ ไม้เพิ่นนี่งามได้ ไม้หยังบ่าวไลเจ้าว่า
น่าจะเป็นไม้ พวกไม้ฮัง ไม้หยัง
คันไม้อันพวกอันนั้นไคอยู่ คันถืกไม้อะลาง เวลาเฮาตอกมัน คันเฮาตอกไม้อะลางมันจะแตกไปเลยเด้
ไม้หยังบ้านเฮาเอิ้นไม้ฮังบ่
ไม้ฮังบ่ ดมเบิ่งกลิ่นมันดู <laughs> ผู้ดมมันดีได้บ่ ไลเฮ็ด
มีกลิ่นนะ
บ่มีกลิ่น เออ โดย โดย โอเค พี่น้องเอ้ย กลิ่นหายแล้วมันตายแล้วเนาะ พ่อเฒ่าเลยล่ะ พ่อเฒ่ามาเลย
ไม้บาก
โอ้
ไม้บ่าบ่
ไม้บาก บาก
ไม้บาก ไม้บากเลยค่ะ โอ้ ตัวนี้คือเสี่ยวแท้ฮะ ต้องใส่ ตัวนั้นทั้งลุ่มนะ คือสวย คือหางงูแท้ นับเบิ่งดู บ่าวไลครบ 10 อยู่บ่ ครบอยู่ เออ อ่ะ โอเค บาดนี้ มาฮอดมาเถิงแล้วพี่น้องเอ้ย
6 8 10
ครบสมบูรณ์ โดย ทางบ่าวไลก็เอารถเมือเก็บ จึงมาถ่ายคลิปต่อบาดนี้
โดย
ขอบใจเด้อบ่าวไลเนาะ อ่ะมาแล้วเป็นก็ได้บัดนี้ รถก็สิมาเป็นก็ได้บัดนี้โอ้เธอ งามซ้ำเนาะโอ้ งามงาม หานขวดก็ได้อีกบาทนี่ ได้เก็บไปขายอ่ะ จะเอารถเมื่อเลยว่าอะไร
แม่นเอามือไว้เฮือน
เมื่อไหร่เราจังมาไหมเนาะโดยเอาทางบ่าวไลเพิ่นก็ได้อ่ะมาพี่รู้ละ อ่ะรถเพิ่นเคยกสิมาแล้วไม่เท่าไปใช้คือเม็ดอ่อนซ้อนแท้อันนี้
อยู่ทางเฮือน
โอ้ โอ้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  อ่ะยังไงอ่ะจังไดกา ยังตัวนี้ได้บาทนี่ พี่ยังตัวนี้ได้เสียมใหม่มาต้องลองได้ท้องใสเอ้ย <laughs> นี่มาบนนี่นี่คันสิเอาบล็อกเขามาไว้ก่อนถ้าไว้บนนั่งพักนั่งเซา เขาต้องมาไว้หม่องนี้
โดย
นี่มาเสียไว้บนนี่มันเพียงต้นหยังอันนี้
ต้นผักหวาน
ห่านบาทนี่มีผักหวานอีก หรือว่าเขามากองทั้งนี้บ่ พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะมาพร้อมเพรียงเบิดแหละ อ่ะนั่งอยู่พี่ละ ถือว่าแป้นก็ได้มาแล้วบัดนี้ราคารถก็ ฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วบัดนี้เมื่อเช้านี้แม่บุญว่าอุกใจอยู่ ย่านนั้นบ่มีรถมาปรับให้ ขนบล็อกเมื่อยแล้วบ่มีอันรถมาปรับเว้ยเนาะ พอแห้งแล้วเนาะทองใสใช้เสียมนะมาต้นเมียนะ จะเอาไปขุดหยังอันนี้นะ
แม่นเพื่อสิห้องน้ำแน่ขุดห้องน้ำอะไร
โอ้ขุดขุมห้องน้ำก็ต้องเสียมจกเสียมส่วน <sighs> ได้หยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
มื้อนี้
ยังมีหยัง ทันได้เบิ่ง <laughs> เมื่อยบ่ล่ะ เมื่อยอยู่เนาะเมื่อยเล็กน้อยเนาะ สิแหละเมื่อยก็คือเมื่อย บ่เมื่อยก็คือบ่เมื่อยเนาะ
โดย
หาสู้ไปนี่แหละล่ะเอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นอีตนสงสาร โอ้ทางเฮาก็บ่ได้ หยังพี่น้องเนาะความเต็มใจของผู้ใหญ่คือที่เฮาเว้ามาหั้นแหละผู้ใหญ่เพิ่นอยากเฮ็ดให้น้อง กับน้องทองใสนี่แหละ บางเทื่อเนาะคือ FC เพิ่นก็อีตนสงสารย่านว่าเอื้อยเจ้าหั้นแหละเขาว่าย่านว่าเพิ่นมาวุ่นมาวายย่านมาอยากได้ของน้องสินะ FC เพิ่นเว้าค่ะแต่ทางน้องสิว่าทางเจ้าว่าแนวใดซะมั่นใจอยู่บ่ว่าเพิ่น
มั่นใจว่าสิบ่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
โอ้ อะมีหลักฐานหลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะหลายช่องที่ได้ถามไปเพราะว่า FC เฮาเพิ่นก็เป็นห่วงเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้แล้วแหละให้ย่านไล่หนีว่าสินะ
โดย
พอเฒ่านี่มั่นใจแต่ทางเอื้อยเพิ่นนี่น้องก็ มั่นใจเนาะล่ะ
โดย
ว่าทางเอื้อยสิบ่มีปัญหาภายหน้า
โดย
ເພາະວ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມ້າງເດ້.
ໂດຍ.
ຄັນເພິ່ນມາຢູ່ກໍແມ່ນວ່າຢູ່ຫຼັງນີ້.
ໂດຍ.
ສະເພາະເຮືອນທີ່ເຮັດໃຫ້ນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ເປັນ ເຮັດເປັນບຸກຄົນ.
ໂດຍ.
ຄືເຮັດໃຫ້ເຈົ້າກັບຜົວ ຄືຄົນອື່ນນີ້ແບບບໍ່ມີສິດໃນເຮືອນຫຼັງທີ່ຊິເຮັດໃຫ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ຄືແມ່ນີ້ຂຶ້ນຢູ່ນຳໄດ້ ນອນນຳໄດ້.
ໂດຍ.
ຄືພໍ່ເຖົ້ານີ້ ຄືວ່າຂຶ້ນຢູ່ຂຶ້ນນອນນຳໄດ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຊິຂາຍບໍ່ໄດ້ເດ້. ຄັນເພິ່ນສ້າງໃຫ້ແລ້ວ ຄືເຈົ້າກໍຂາຍບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ຄືເພິ່ນຊິເຮັດໃຫ້ສອງຄົນຜົວເມຍເຈົ້າກໍຕາມ ແຕ່ບໍ່ເພິ່ນໃຫ້ເຈົ້າຜິດຖຽງກັນປະກັນມາ ໄປຂາຍເຮືອນປັນກັນນີ້ແມ່ນບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າອັນໄປກໍແມ່ນວ່າໄປທາງໃຜທາງມັນ ເຮືອນກໍແມ່ນຕັ້ງແມ່ນນີ້.
ໂດຍ.
ມັນຊິເປັນແນວນັ້ນ ເຮືອນຜູ້ໃຫຍ່ສ້າງໃຫ້ເດີລະເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຄືຊິເຂົ້າໃຈເນາະລະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດຫຍັງທອງໃສນະ? ວ້າ ໄປເບິ່ງທອງໃສເຮັດດ້າມສຽມກັນຈັກບາດ. ໃຊ້ໄດ້ເດ້. ໂອ້ໂຫ ຄັກແຕ່ຜ້າລາວແຫຼະໂຕນີ້. ອັນນີ້ບຸນຊື້ມາໃຫ້ ໄປໃສ່ຜ້າດ້າມເຫຼັກໃຫຍ່ໆນະ.
ພໍດີວ່າຕອນຊ່ວງນັ້ນບໍ່ບຸນແມ່ກໍເລີຍເອົາໄປ ເປັນຄົນເອົາໄປ.
ຫາຍເລີຍ. ເອົາ ຊ່າງວ່າແທ້ບັດນີ້.
ຫາຫຼາຍມື້ແລ້ວກໍບໍ່ເຫັນ.
ແຖມພັດບໍ່ມີລາຍຊື່ແຖມເນາະ.
ໂດຍ.
ອ້າຍ ຊ່າງວ່າແທ້ ຜ້າຄັກແທ້. ບັດບໍ່ມີລາຍຊື່ບາດນີ້. ບັດນີ້ຂຽນໄວ້ເດີ ບັດນີ້ໄດ້ຫຍັງ ທອງໃສ ນ້ຳຝົນທອງໃສວ່າຊັ້ນ.
ຖ້າເອົາໄປແຖວນີ້ກໍຊິເຫັນຢູ່ ຖ້າໄປບ່ອນອື່ນນີ້ຊິບໍ່ເຫັນ.
ພໍ່ເຖົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດ ມາແຕ່ໃສ?
ມາແຕ່ນາພຸ້ນແຫຼະ ມາແຕ່ນາ. ເບິ່ງກໍປັບຢູ່ແຫຼະ ລາຄາກໍຂາຍເຊຍຂອງເອງ.
ຄຸຍແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ສອງສອງ ຂອງເຊຍຂອງເອງນີ້.
ເຊຍເຈົ້າບໍ່? ໂອ້ຍ ວານນີ້ລາວບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ຮັກມາເມື່ອຄືນນີ້ແຫຼະ ມາຕີ 1.
ເກືອບໄປແລ້ວຫາ ມີສ່ຽວມີລົດພັດໄປຫາຜູ້ອື່ນ.
ລົດຈະມີ ແຕ່ວ່າເຈົ້າຂອງເມືອບ້ານ ເມືອຢາມ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເມືອຢາມເດັກນ້ອຍຢູ່ບ້ານ.
ໂດຍ ໂດຍ ເພິ່ນມາແລ້ວກໍດີແລ້ວເນາະ.
ຄຸກອະໄລຊ່ອງຊ່ອງ ປັບເອົາເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ ໄດ້ຂວດໃຫຍ່ແທ້ນີ້. ໂອ້ ຫັນຊ້ຳ ກິນກາເຟສາມຊອງກັບເອັມຮ້ອຍຂວດໜຶ່ງເຊົ້ານີ້. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ ດຽວພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ຂໍໂຕກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອີຫຼ້າຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃນລູກທີ່ເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ລູກ.
ໂດຍ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ພໍ່ໃຈດີ
ພໍ່ໃຈດີ ແມ່ໃຈດີ ທີ່ຊື້ໄມ້ແປ້ນມາໃຫ້ ແລະ ຂໍໃຫ້ພໍ່ໃຈດີ ແມ່ໃຈດີ ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ເດີນທາງໄປທາງໃດກໍຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເດີ. ແລ້ວກໍທາງແມ່ບຸນນຳ ເດີນທາງໄປທາງໃດກໍຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ສາທຸ.
ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງສະບຸນກະສຽງກະຊິບໍ່ນັ້ນປານໃດເດີ ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄມພີ່ນ້ອງເນາະ ອົດໃຈລໍຟັງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີ.